บอกว่ามันเป็นดูเขาบอกว่าบางอันมันเป็นขุดสระแต่หนูก็ไม่รู้ว่าขุดสระ
มันเป็นขุดสระจริงครับแต่ว่ามันเป็นพิมพ์แบบ
สระไหน
มันเป็นสระมันเป็นสระใหม่ มันไม่ได้สระเก่า อันเนี้ยที่ผมดูจากรูปอ่ะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้เป็นไอ้ที่มันเป็นรุ่นที่ทัน ที่มันเล่นแต่เนี้ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
มันเป็นคนละรุ่นครับ เนี่ยมันเป็นคนละรุ่นกันหมดเลยแต่แท้นะครับ ไม่ได้พระปลอมนะแต่ว่า มันเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
เขาไม่เล่นเห็นเขาบอกว่ามันต้องมีขีดตรงหน้า
ใช่ครับแล้วหลังมันจะเป็นตะเข็บเขาจะเรียกรูปหล่อตะเข็บรูปหล่อหลังตะเข็บแต่อันนี้มันแท้นะเพราะว่าเนี่ยครับเขาจะต่อโค้ดเอาไว้ คือต่อให้แยกว่าเป็นพระรุ่นใหม่อย่างเงี้ยพิมพ์ก็จะทำพิมพ์คล้ายๆกันครับ เสียดายเนี่ยหูถ้าแท้นี่มีตั้ง4 องค์ องค์แรกอะอยากจะมาลุ้นดูรูปหล่อ
คิดอยู่ว่าน่าจะรูปหล่อใช่
ใช่ ผมลุ้นมาดูรูปหล่ออยากให้มันใช่ และอย่างผมมาแถวแถวนี้ด้วยไง ถ้ารูปหล่อใช่นะโห4 องค์สบายเลย ประเด็นที่ผมมาวันนี้อยากดูรูปหล่อ รูปหล่อแท้องค์หนึ่งต้องมี 2-3 หมื่น แล้วเห็นเรียง4 องค์ผมก็เฮ้ย
ลองเสียงมาดูหน่อย
ใช่ครับผมมองว่ามันไม่ไกลครับผมวิ่งมาติดเดียวแล้วเดี๋ยวจะเข้าเบลลิ่งต่ออีก ได้เนาะ โอเคครับผมไปพี่เก็บ ครับผมขอบคุณครับน้องครับ ให้มันได้ซื้อให้มันไม่ฟาวกัน
ตอนแรกคิดอยู่ว่าอาจจะไม่ได้เพราะว่า